สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการและการดูแลแหนเกล็ดทองกัน การจัดการแหนเกล็ดทองหลังจากการใช้ประโยชน์แล้ว เกษตรกรควรมีการเพิ่มปุ๋ยคอกจำนวน 3 กิโลกรัมลงไปในบ่อเพาะเลี้ยงทุกครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้แหนเกล็ดทองมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น นอกจากการเพิ่มปุ๋ยคอกแล้ว เมื่อเห็นว่าระดับน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงลดลงควรมีการเพิ่มน้ำให้อยู่ในระดับปกติทุกครั้งประมาณ 15-20 เซนติเมตร การดูแลแหนเกล็ดทองมีปัญหาที่มักจะพบในการเพาะเลี้ยงดังนี้ 1. การเกิดแพลงก์ตอนสีเขียวในบ่อเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองทำให้การขยายพันธุ์แหนเกล็ดทองเกิดได้ลดลง เกษตรกรควรเพิ่มปริมาณน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงอย่างต่อเนื่องและงดการใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มในบ่อเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นการลดปริมาณแพลงก์ตอนสีเขียว 2. การเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองอาจจะมีแหนตัวอื่นปนกันมาด้วย เช่น แหนเป็ดเล็ก แหนแดง ซึ่งทำให้แหนเกล็ดทองมีการเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้ลดลง เกษตรกรควรทำการคัดแยกแหนชนิดดังกล่าวออกจากบ่อเพาะเลี้ยงเพื่อทำให้มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น 3. การเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองอาจพบการระบาดของหนอนผีเสื้อกลางคืน โดยเฉพาะหนอนปลอก เข้ามากัดกินแหนเกล็ดทองได้ เกษตรกรควรทำการตักแหนเกล็ดทองออกไปใช้ประโยชน์ก่อน จากนั้นให้ดำเนินการล้างทำความสะอาดบ่อและตากบ่อให้แห้งประมาณ 3 วัน เมื่อบ่อแห้งสนิทแล้วจึงทำการเริ่มต้นการเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองใหม่อีกครั้ง ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดของหนอนผีเสื้อกลางคืน ในบ่อเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทอง ควรมีการคลุมตาข่ายสีฟ้า เพื่อไม่ให้ผีเสื้อกลางคืนมาวางไข่ในบ่อเพาะเลี้ยงแหนเกล็ดทองได้อีก ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อขอพันธุ์แหนเกล็ดทองได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในวันเวลาราชการตามที่อยู่ 200 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย